สะใภ้
โอเค
สะใภ้บ้านทุ่งสะใภ้บ้านทุ่ง
บ้านทุ่งตัวเองงั้น
ทุ่งบ้านทุ่ง
3 2 1
สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่ง <laughs> เอาใหม่ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง
สะใภ้ บ้านทุ่ง
เย้ <laughs> ภารกิจวันนี้นะคะเราจะไปตามหาบอนสีกันนู่นนะ แล้วก็พวกต้นไม้น่ารักน่ารักนะคะมาตกแต่งบ้านกันนะคะเพราะช่วงนี้เราอยู่บ้านเยอะหน่อยนะคะถ้าเรามีต้นไม้สวยๆนะคะเราก็จะได้อารมณ์ดีนะ พร้อมกันหรือยังเด็กๆพร้อมยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ
โอเคไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณสวนยางใกล้บ้านนะคะ ใกล้ๆกันนิดเดียวนะ ก็มีต้นไม้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะเลือกดูนะว่ามีต้นไหนสวยบ้างนะคะนอกจากบอนแล้วนะคะ อ๋อนี่สวยไหม
สวย นี่ไงบอล
ลงมาเลยวันนี้เรามาเจอต้นคล้ายๆต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาต้นเล็กนี้ อ้าว ใส่ในนั้นเลยลูก พี่ต้น คุณแม่เจอจงอางอ่ะ
ฮะ มันงูเหรอแม่
เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นว่านพญาจงอางลูก นี่ ก็เป็นบอนชนิดหนึ่ง อยู่ในตระกูลบอนเหมือนกันมาดูเร็วได้มาแล้วต้นหนึ่งค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งของเรานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มทำนากันแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวเล็บนกนะคะซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองของ Phatthalung อีกชนิดหนึ่งนะคะโหเราเจอบอนนกกระทานะคะ
ว้าว
ใหญ่มากนะคะอยู่ในสวนยาง ใหญ่กว่าหน้าแม่ไหม
ใหญ่กว่าอีก
นึกว่าจะบอกว่าหน้าแม่ใหญ่กว่า <laughs> จากการที่เรามาสำรวจสวนยางใกล้ๆบ้านนะคะ เราก็ได้ ต้นไม้ประดับมา3ชนิด3แบบว่านพญาจงอาง ต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ แล้วก็ บอนนกกระทานะคะเสร็จแล้วนะคะไม้ประดับสวยๆเอามาจากใกล้ๆบ้านของเรานะคะหาง่ายๆเลยนะคะแค่นี้บ้านเรานะคะก็น่าอยู่แล้วก็ร่มรื่นมากๆด้วยนะคะแล้วมาพบกับสะใภ้บ้านทุ่ง EP หน้ากันนะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย